นายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวนะคะมอบหมายให้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรรับเรื่องจากพรรคการเมืองที่มีความพร้อมในการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซึ่งจากรายงานข่าวพบว่าพรรคประชาชนจะมีการประชุมตัดสินใจว่าจะสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองใดในช่วงบ่ายวันนี้นะคะอย่างที่คุณภานุพงศ์รายงานไปเมื่อครู่นี้ซึ่งคิดว่าไม่น่าจะทันการประชุมสภาเพื่อลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ในวันที่สามกันยายนเพราะหากจะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีก็จะต้องแจ้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันดังนั้นจึงเหลือวันที่สี่กับห้ากันยายนที่จะมีความเป็นไปได้ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งสภาก็พร้อมเพราะได้มีการแจ้งนัดหมายประชุมไว้ตั้งแต่ สามถึงห้า กันยายนแต่เมื่อบรรจุวาระเป็นเรื่องด่วนก็ต้องขอเสียงจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะในการเลื่อนระเบียบวาระขึ้นมาพิจารณาทั้งนี้หากมีการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีมากกว่าสองคนก็จะต้องดำเนินการตามระเบียบวาระโดยกาบัตรลงคะแนน
เออก็เท่ากับว่าครึ่งเช้าวันนี้อาจจะยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรทางการเมืองมากนักนะฮะนอกเหนือจากทางประธานสภาที่ท่านก็แง้มๆออกมาแล้วนะฮะว่าวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
คาดว่าน่าจะเป็นไม่วันพฤหัสก็วันศุกร์นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามช่วงบ่ายดีกว่านะครับอาจจะมีท่าทีอะไรที่ชัดเจน
ใช่ค่ะวันศุกร์นี้นะคะ อืม ชัดเจนมากขึ้นใช่
นะครับ